ครับ ก็สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2566 นะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันตรงกับวันพุธนะครับ วันพุธ แรม 8 ค่ำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วัน 8 ค่ำเดือน 8 นะครับ แล้วก็ 8-2 นะครับ โอ้ มันคือตอง 8 แท้เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มันสิหมาน 8 ซะบ่มื้อนี้ เอา มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางมื้อวานก็รู้สึกว่าจะเข้าอยู่น้อยหนึ่งเนาะ เป็น 95 นะครับเนาะ เอา ก็สิหมาน สิโชคสิหมานกันแน่อยู่ติ เอา บ่เป็นหยังครับ เอา มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางต่อ แนวทางมื้อนี้ได้ตัวใดก็มาเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้ได้นะครับเด้อ มื้อนี้มีลาวพร้อมเด้อครับ แนวทางก็ให้ไปถึงลาวเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ 09 ครับ 09 85 01 ครับ แล้วก็ 11 นะครับ 99 นะครับ มื้อนี้มีเลขตองนำเนาะ แล้วก็ 78 นะ ส่วนสามตัวนะครับ มื้อนี้สามตัว 911 นะครับ แล้วก็ 013 นะครับ เอา นี่ก็เป็นแนวทางฮานอยกับลาวเนาะ ส่วนตัวเน้นนะครับ มื้อนี้เน้นไปที่ 09 นะครับ 01 นะครับ แล้วก็ 11 นะครับเนาะ ส่วนตัวเน้นสามตัวเลยครับเด้อ 013 นะครับ 013 อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางแอดนำมาฝากนะครับ ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ ผู้ใดขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็คือเก่าครับ บ่สนับสนุนการเล่นการพนัน เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอา ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเนาะครับเนาะ เพื่อได้นำแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า เอา มื้อนี้ก็ให้โชคๆ หมานๆ เด้อครับเด้อ ถึงน้อยถึงลาว ถึงบนถึงล่างเนาะครับเนาะ เข้ากันสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ